ให้ผมสู้ก่อน ข่าวคราวของชูเจริญดาบรันสารคามครับที่โพสต์ไว้หน้า Facebook ว่าตนนั้นอยากชกในศึก ONE แชมเปี้ยนชิพ หลายคนมองว่ามวยอย่างผมอาวุธน้อยอาวุธเบา จะไปชก ONE แชมเปี้ยนชิพจะสู้ใครได้ สู้ได้ไม่ได้ขอให้ผมได้สู้จนสุดความสามารถของผมเถอะครับทุกวันนี้ผมก็ไม่ได้จับสลากมาชกกับยอดมวยนะครับ ก็เป็นความจริงนะครับสำหรับข่าวของชูเจริญดาบรันสารคามตัวเขาเองนะครับก็ถือว่าเป็นมวยเงินแสนอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเป็นกำลังใจให้นักมวยด้วยครับ ซื้อสิทธิ์แล้ว เดชเพชรสีทองนะครับได้ซื้อสิทธิ์ก้องเมธีวินอุบลเข้ามาอยู่ในสังกัดเป็นที่เรียบร้อยในราคา 550,000 บาท พร้อมเปลี่ยนชื่อใหม่นะครับเป็นพยัคฆ์แดนเหนือเดชเพชรสีทองนักมวยรายนี้นะครับก็น่าจะเข้ามาชกในสายศึกของมวยไทยเกียรติเพชร มาดูตัวอย่างที่ดีของคนวงการมวยกันบ้างนะครับเสมาเพชรแฟร์เทคอดีตแชมป์มวยรอบปูนเสือตัวที่ 12 หลังมวยงดยาวนะครับไม่มีรายการได้หันมาสวมบทบาทเป็นนายช่างลุยทำธุรกิจเสริมรับเหมาต่อเติมรีโนเวทบ้านตึกห้องเช่าคอนโดเพื่อนๆนะครับสามารถติดต่อและขอชมผลงานได้ทาง Facebook ส่วนตัวในชื่อ Facebook ว่าสามารถโพธิราชครับ เบอร์โทรติดต่อ 0949544554 ข้าวหลามอดีตแชมป์โลกโอเลดง CP เฟสมานะครับหรือว่าโอเลดงกระทิงแดงยิมนอกจากจะสอนมวยที่ฉลองบ็อกซิ่งสเตเดียมนะครับยังหาอาชีพเสริมขายข้าวหลามสูตรโบราณข้างวัดฉลองจังหวัดภูเก็ตแฟนๆมวยผ่านไปแถวนั้นนะครับก็อุดหนุนกันได้ และนี่คือข่าวคราวของวงการมวยถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยครับ